เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี โซ่รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัล บทชีวิต
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานย่ำค่ำแล้ว น้องโซ่ขับรถเดินหน้าหน่อย วันนี้มากางเต็นท์กันนะครับกางเต็นท์แล้วก็เอาโต๊ะมาลงครับ วันนี้มาบ้านเสียเลนะครับเสียเลแต่งลูกสาว ตรงไปเลยตรงไปตรงไป ครับวันนี้ก็ เจอเสียลายนะครับเสียลาย ก็มีงานมีการนะครับติดต่อทีมงานย่ำค่ำได้นะครับทำโต๊ะจีนหรือว่า เช่าโต๊ะจีน ก็เดี๋ยวจะทำการกางเต็นท์กันนะครับอันนี้มาทีมงานย่ำค่ำมากัน5 คนนะ ช่างออฟ300ไม่ได้มาแล้ววันนี้ไปเมาอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ก็เดี๋ยวขอเวลากางเต็นท์แป๊บนึงนะครับ ครับก็ เสร็จเป็นหนึ่งหลังแล้วนะครับ แม่ครัวคุยกันน้องแงงน้องแงงตะแกงยองแกง ก็วันนี้ ฝาก ช่องทีมงาน ถ่ายไปทั่วด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ถ่ายนะ
ถ่ายครับถ่ายรับจ้างทุกอย่างครับ นี่เอาโต๊ะมาลงแล้วก็ตั้งเต็นท์กองทุนนะ โอ้ยตรงนี้จะกางได้วะเนี่ย มาเวลานั้นเราไม่ให้เขากางข้างไหนก่อน น่ะเต็นท์นู่นน่ะ ขวางพี่อะดิ เซ็งเลย
เขาจัดยังไงรู้เมื่อวานเนี่ย
ตรงนี้กลางมั้ยจะไม่กลางมั้ง หน้าบ้านตวง น่าจะเป็นทีมงานชุดกำปั้นนะมากลาง กางเต็นท์ประลองประแรงครับกาง <laughs> อีลุงก็น่าจะกระยบบางนี้ ไม่เป็นไรครับของเรากางได้อยู่แล้ว อ๋อ ไม่ให้มอดในเต็นท์
อันนี้ก็จะแยกโซนให้เขาไง
อ๋อ
แยก คนบ้านเราคน
นี่ครับ อันนี้พี่สาวคนโตนะ ของ แม่อะไรนะแม่ทีมงานถ่ายไปทั่วนะครับ สวัสดีครับช่วงบ่ายวันนี้เราเมื่อจากเมื่อเช้าไปกางเต็นท์เสร็จ บ่ายวันนี้เราก็มาตัดไม้ต่อนะครับ วันนี้ครับมาเจอต้นลายฟางครับสายแบกนะครับ รถเขาสาลี่เขาทำเสร็จมาปุ๊บ เขาสายแบกเข็นไม่เคยน้อยกว่า3 ตันเนี่ย เที่ยวแรกก็ล่อ3 ตัน 6วันนั้นกดไป ของอาเคียดหรือทีมงานลุยแรกแล้ววันนั้นไปเข็นข้าวเขา คันนี้ กดมา4 ตัน 3นะครับ เข็นเยอะกว่าเขา4 ตัน 3นี่ยังไม่เต็มข้อเลยครับต้นสายแบก
แบกให้ยางแตกครับ
วันนี้แบกอะไร4 ตันไหวไหม
4 ตันไหวครับ
ไหวอะ ไหวรถไหวคนไหวป่ะไม่รู้ ก็ มาเดิมครับผู้จัดการอึ่ง วันนี้ได้โซ่ใหม่ครับตัดปริ๊ดนั่นแหละโซ่ใหม่ ก็เหมือนเดิมนะครับลุงภาคขี้เมาเมื่อเช้านี้อ้าวเลย พอบ่ายจะดีหน่อย ก็ ฝาก FC ไปถึง FC ด้วยนะครับที่ว่า เจอทีมงานย่ำค่ำบางทีก็จำไม่ได้นะครับ ทักทายกันนะอย่าว่า อย่างนู้นอย่างนี้จะว่ายิงเลยนะ จำคนไม่ได้จริงๆครับบางคนใส่แมสนี่ยิ่งจำไม่ได้เลย ขอโทษ FC ด้วยนะครับ อันนี้ที่สุดครับตอนศึกมาใหม่ๆนี่หุ่นเพียว พอเดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว กลับสู่สภาพเดิม <laughs> เหยียบเครื่องกู เป็นไงครับช่วงบ่ายกล้ามเนื้อยืดหยุ่น
อยากจะหลับอย่างเดียว
<laughs> ต้นไหลผางโทรไปหามาแล้ว ครับเป้ เสียงยังหลับอยู่เลย ก็เจ๊หมูบินมาไม่ไหวนะครับขาเจ็บ เมื่อวานนี้ไปรูดเทือก กดดินจัด ก็เนี่ยนะครับรีบไปให้ทันเวลานะครับ4 โมงไปถึงนะครับเมื่อวานไป4 โมงครึ่งพวกไล่กลับบ้านแม่ ฝากถึงไอ้นี่
SCG ครับ
SCG ด้วยอย่าปิดให้มันไหวนะ กลางวันแดดมันร้อน ไม่ได้ว่าพาดพิงถึงใครครับแต่บอกว่าให้มัน ปิดช้าๆหน่อยแหม ตัดสิน5 โมงครึ่งถ้ารถใครมา หลัง5 โมงครึ่งไล่กลับบ้านเลยอย่างนั้นโอ้โหนี่รถไปจ่อกิโลแล้วเพิ่ง5 โมงไล่กลับ ก็แย่นะครับ พี่ตู้บอกแย่อย่างเงี้ยแล้วต้อง ถึงนายก
ว่าถึงลุงตู่เลยครับ
เฮ้ยแบะหน่อยเอาบานบน อย่าไปไม่หมดหรอกนะ
โอ๊ต เดี๋ยวล้อเอา
รอเอานู่นอีกนะ ก็ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปสัก หน่อย กำลังเป็นไงครับช่วงบ่าย กำลังดูยกเฮ้ยเอ๊บไอ
อยากจะนอนอย่างเดียว
<laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับโอ้พอดีพรุ่งนี้วันอาทิตย์ หยุดพอดี จะข้ามไปตัดฝั่งนู้นนี่ครับ ไม้เยอะครับของทีมงานย่ำค่ำ นี่ครับดูน่องเขานี่กลับมานี่ไม่ได้หยุดครับงาน ตอนศึกมาใหม่ๆนี่หว่านปุ๋ยฉีดยานี่โอ้ยสบาย
สู้ทุกลมครับสู้ทุกลม
<laughs> ทุกลม <laughs> แล้วปีนี้อะ
ปีนี้ไหนจะไม่ไหวแล้ว
ไปเป็นบางหนาครับ <laughs> โอเคครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามทีมงานย่ำค่ำเลยครับบางทีอาจจะมีรีวิวซ่อมเครื่องเลื่อยไม้มั่งอะไรมั่งก็ ขอเข้าใจกันไม่เข้าใจก็ ต้องขออภัยด้วยแล้วบางที คนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ ครับสวัสดีครับ ครับพอถอดรองเท้าบูทมาก็เหม็นเลยครับ
ไอ้พดมันจะอยู่กับอีพลอยเนี่ยเรียกค่ายให้ซื้อสายรีดมาให้กับอี
วันนี้ก็ เมื่อเช้านี้เอาที่ยากๆเสร็จแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้จะเอาที่หมูหมู ต้นสวย หมดแรงกันไปนะครับ2 วัน
ดู
จะลงเล่นน้ำซะหน่อยน้ำขุ่นมาซะแล้ว
ไม่มีรู้
ครับ ก็ มีไม้ตกนะครับ ตกน้ำหนึ่งนั่นอ่ะโซะถ่ายหน่อย ก็มีคอนเทนต์นะครับ
จังไหนก็บอรู้เดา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 
ตกน้ำนู้นยาว ฝั่งคลองเลยพอดีเลย เลยไปเลย พลังอีม่วงครับดึงขึ้น โอ้โห
เออถ้าผักหรือผักใช้วิธีนี้เลยนะ
เอ้ยผัก เตียนโจ้เลยว่ะ
โคนกิ่งไม้ลงโคนกิ่งไม้ลงนะ
ลากยาวครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวติดต่อ เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ถอยหลังไว้เลย
อันนี้ใช้งานหน่อยนึงครับ บ้า
เลยเลยเลย ไปดูเลยไถนา
กิ่งไม่หักเลย
โห เตียนโจ้เลยอ่ะ
นะพูดถึงใครจะลื้อกำลื้ออะไรใช้วิธีนั้นนะ
<laughs> แรงดีว่ารถไถวะ <laughs> รถไถน้อยนะ
มันอยู่บนผักโป่งนะ
มันลอย
น้ำใสจังเลยวะ
ไปครับ ยังไม่ทันเวลา